สวัสดีค่ะหมายชุงค่ะทุกคนมาแล้วนะคะ สวัสดียามเย็นทุกคน โอเคมาทุกคนนะคะ สวัสดีนะคะมาซุงค่ะนะคะ วันนี้ก็ โค้ชวีก็จะพูดในภาษาไทยใหญ่นะ วันนี้ก็จะแบ่งปันในภาษาไทยใหญ่นะคะ เพื่อนะคะอยากช่วยพี่น้องคนไทยใหญ่ค่ะทุกคนเนาะ โอเค วันนี้ก่อนอื่นเลยนะคะ แล้วก็แชร์ไปนิดนึงก็แล้วกันนะ แชร์ไปนิดๆหน่อยๆเนาะ ก่อนที่เราจะเข้าเรื่องนะ วันนี้เย็นแล้วนะเวลานะคะ6 โมงนั่นเองนะทุกคนเนาะ โอเค แชร์นิดนึงนะทุกคนแล้วก็แชร์กันนิดนึงนะคะทุกคน โอเค โอเคแล้วก็แชร์เข้ากลุ่มนิดนึงนะคะ โอเคมาทุกคนเรามาฟังเพลงในบ้านแล้วรวยกันนิดนึงนะคะวันนี้ก็ รู้สึกว่าหิวน้ำ แต่เชื่อไหมคะว่าฉันบ้าแล้วรวย บ้าอัจฉริยะ
อยู่ใกล้กันนะแค่เส้นบางบาง
รักมาแล้วที่จำเลย นานกันเจ๊ที่ดวงทุกงาน
พอบ้าแล้วทำสำเร็จก็ดีไปเร็จเห็นชมกันจัง บ้าแล้วรวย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 ถึงใครจะมองว่าฉันมันบ้า
แต่เชื่อไหมคะว่าฉันบ้าแล้วรวย
ออกมาเต้นแรงเต้นการู้ไหมละจ้าฉันทำมาหาตังค์ มี
โอเคทุกคนมานะ เริ่มแล้วนะ
วิ่งเข้ากระเป๋าวันวันเงินเข้า
โอเคมาทุกคนมาสวัสดีค่ะไม่ชุมค่านะคะเวลคัมนะทุกคนทั่วโลกเลยนะวันนี้ชื่อโค้ชวีนะจะได้มาแบ่งปันหรือส่งต่อนะคะโปรเจกต์นะฮะปลดหนี้ทวีความสุขนะเป็นช่วยเหลือนะทุกๆคนนะกำลังตกงานกำลังหางานทำกำลังมองหาโอกาสนะฮะอยู่นะด้วยเราไม่ต้องใช้ทุนของเรานะง่ายๆสบายๆสามารถสร้างกำไรได้วันละนะ500ถึง 3,000 บาทนะด้วยเราไม่ต้องลงทุนไม่ต้องออกจากบ้านไม่ต้องแพ็คเองไม่ต้องจัดส่งเองเนาะวันนี้เราขออนุญาตพูดไทยใหญ่นะเพราะฉะนั้นเราอยากจะช่วยเหลือพี่น้องคนไทยใหญ่นะกำลังตกงานกำลังหางานทำอยากมีรายได้นะคะคุณแม่บ้านหรือทั้งหลายนะทุกคนเนาะโอเคเริ่มเลย มาง่ายๆสบายๆก่อนอื่นที่จะไปเข้าเรื่องนะแต่อยากจะแต่แบ่งปัน กำหนึ่งเฮอมันดีๆเฮอพี่น้องคนใต้เขาเลยเข้าใจเนาะให้เลยพี่น้องคนใต้เลยเข้าใจ <coughs> จะแบ่งปันให้พี่น้องคนใต้เลยเข้าใจนะว่า โปรเจกต์เนี้ยโปรเจกต์ที่ วันนี้ทวีความสุขความหมายมันเป็นจื้อเนาะแต่แบ่งปันให้เข้าใจให้ได้ป่องใจให้ได้เข้าใจให้พี่น้องคนใต้เขาขนป้าหน้าอาเขาให้ได้เข้าใจให้น้องๆพี่ๆได้เข้าใจเนาะโปรเจกต์นะ ปลดหนี้ทวีความสุขอันที่บริษัท TSW ได้ออกมาแม่เคยจะออกมาเพื่อออกมาโปรเจกต์จอยเดอกูก็เนาะเพื่อได้มีงานทำมีรายได้คนเป็นหนี้เป็นสินเนาะให้ได้ปลดหนี้ปลดสินเนาะช่วยเหลือกูก็นะห้ามโดดใจเงินทุนเฮาแต่เฮาใจแห้งเฮามาทุ่มเทเฮามาเฮ็ดฮู้มาเฮ็ดฮู้มาทุ่มเทเฮามาเฮ็ดเนาะเฮามาเฮ็ดก็เฮาเหมือนอย่างเฮามาเป็นหุ้นส่วนเนาะเฮาจะได้มาเป็นลูกน้องของบริษัทหรือเป็นน้องของไผเนาะเฮามาเป็นนะ หุ้นส่วนกับบริษัทเนาะหุ้นส่วนของบริษัทเฮาก็สามารถเลือกเอาเนาะ บริษัทเพิ่นก็ได้มี สอนปันว่าเฮ็ด เฮาတေၸိုဝ်ႈပူတ်းၼီႈ ႁဝ်းတေႁဵတ်းၸိူင်ႉ ႁဝ်းတေသၢင်ႈလၢႆးလႆႈႁဝ်းလႆႈ ႁဝ်းတေႁဵတ်းၸိူင်ႉ ႁဝ်းတေၶၢႆလႆႈၼေႃႈ။ ၵေႃႈတေမီး ဢၼ်ပိူၼ်ႈပဵၼ်ၽူႈလၵ်ႉၽူႈယႂ်ႇ ဢၼ်ပဵၼ်ၶူးလူးၼၼ်ႉ ပိူၼ်ႈၵေႃႈတေပဵၼ်ၽူႈသဵဝ်ႈသၢၼ်းၼၼ်ႉၼေႃႈ ပိူၼ်ႈတေမႃးบอกႁဝ်း ပိူၼ်ႈမႃးၼႄႉၼမ်းႁဝ်းဝႃႈ ႁဝ်းတေႁဵတ်းၸိူင်ႉၼႆလႄႈၼႃႇ ႁဝ်းမိူဝ်ႈတၢင်းၼႆႉ ႁဝ်းတေႁဵတ်းၸိူင်ႉၼႆလႄႈ ႁဝ်းတေလႆႈပူတ်းၼီႈ ႁဝ်းတေႁဵတ်းၸိူင်ႉ ႁဝ်းတေလႆႈပူတ်းၼီႈ ႁဝ်းႁဵတ်းၸိူင်ႉၼႃႇ ပိူၼ်ႈတေမႃးၼႄႉၼမ်း ႁိုဝ်ဝႃႈမႃးပႅင်ႇပၼ်ႁဝ်း ၸွႆႈလိူဝ်ႁဝ်း ႁဝ်းႁဵတ်းၸွမ်းပိူၼ်ႈ ၵႂၢမ်းဢၼ်ပိူၼ်ႈသွၼ်ႁဝ်းၼၼ်ႉၼႃႇၼေႃႈ ပိူၼ်ႈသွၼ်ႁဝ်းႁဵတ်းၸိူင်ႉ ႁဝ်းထိုင်จะปลดหนี้ ႁဝ်းႁဵတ်းၸိူင်ႉ ႁဝ်းတေၶၢႆလႆႈ ႁဵတ်းႁိုဝ် ႁဝ်းတေသၢင်ႈလၢႆးလႆႈႁဝ်းလႆႈ ၼႆၼၼ်ႉၼႃႇ။ ပိူၼ်ႈၵေႃႈတေမႃးပဵၼ်ၶူးလူး ဢၼ်ပဵၼ်ၽူႈသဵဝ်ႈသၢၼ်းၼၼ်ႉ ပိူၼ်ႈတေၵႆႉပူတ်းၼီႈပူတ်းသိၼ် ပိူၼ်ႈၵႆႉႁဵတ်းလႆႈယဝ်ႉၼၼ်ႉ ပိူၼ်ႈၵေႃႈမႃးပႅင်ႇပၼ်ႁဝ်း မႃးၼႄႉၼမ်းႁဝ်း မႃးၸွႆႈလိူဝ်ႁဝ်းၼၼ်ႉၼႃႇ။ ႁဝ်းၵေႃႈၶဝ်ႈၵႂႃႇႁဵၼ်းႁူႉၼႃႇ ဢဝ်ၵႂၢမ်းႁူႉၼေႃႈ ဢဝ်ၵႂၢမ်းႁူႉ ဢဝ်ဢၢႆႇတီးယႃး ဝိထီးၵၢၼ် ႁဝ်းတေႁဵတ်းၸိူင်ႉ ႁဝ်းတေပူတ်းၼီႈ ႁဝ်းၸိူင်ႉတေႁဵတ်းၶၢႆလႆႈ ႁဝ်းၸိူင်ႉတေႁဵတ်း သၢင်ႈငိုၼ်းသၢင်ႈထွင်းလႆႈၼႆ ၸိူင်ႉၼၼ်ၼႃႇ တေမီးသွၼ်ၼႃႇ ပေႃးဝႃႈပရမၢၼ်း 2 ဝၼ်းၼေႃႈ ဝေးလႃးၶဝ် တွၼ်ႈၼႆႉၶဝ်တေပရမၢၼ်း 2 ဝၼ်း မီးယူႇရွပ်ႈၼိုင်ႈၼႃႇ 2 ဝၼ်းရွပ်ႈၼိုင်ႈ 2 ဝၼ်းရွပ်ႈၼိုင်ႈ ဝေးလႃးပရမၢၼ်း 2 ထုမ်ႈၼေႃႈ ဝေးလႃး 2 ထုမ်ႈ ဝေးလႃးထႆး ႁဝ်းတေသႃမၢတ်ႈၶဝ်ႈပႆၾင်လႆႈ ၶဝ်တေလဵၼ်ႈၽၢၼ်ႇၵၼ်ႁွင်ႈသုမ်ႇၼေႃႈ လဵၼ်ႈၽၢၼ်ႇႁွင်ႈသုမ်ႇ ၼႂ်းႁွင်ႈသုမ်ႇၼႆႉ မၼ်းတေပဵၼ်เกี่ยวกับเรียนออนไลน์ ႁဝ်းယူႇတီႈႁိူၼ်းႁဝ်း ႁဝ်းမီးโทรศัพท์มือถือ ႁဝ်းမီးโทรศัพท์มือถือ ႁဝ်းၵေႃႈလၢဝ်းလူတ်ႇၼႃႇႁႃႉ ၶိူင်ႈမိုဝ်းၼႃႇ သုမ်ႇၼၼ်ႉၼႃႇ ၶဝ်ႈမႃးဝႆႉ လႄႈၵေႃႈ ထိုင်ဝေးလႃး ႁဝ်းၵေႃႈၶဝ်ႈၵႂႃႇထွမ်ႇတူၺ်း ၵႂႃႇၾင်တူၺ်းၼၼ်ႉၼႃႇၼေႃႈ။ ပေႃးဝႃႈ ႁဝ်းဝႃႈႁဝ်းၸိူၵ်ႈ ႁဝ်းၶႂ်ႈႁဵတ်းဢႃႉ ႁဝ်းၶႂ်ႈႁဵတ်းတႄႉၼႆၵေႃႈ ႁဝ်းၵေႃႈၶိုၼ်းတဵၵ်းတၵ်ႉမႃးၼၼ်ႉၼႃႇၼေႃႈ။ ႁဝ်းၶိုၼ်းတၵ်ႉမႃးၼႃႇ လႄႈၵေႃႈ บริษัทၶဝ်တေၼႄႉၼမ်းႁဝ်း ႁဝ်းတေႁဵတ်းၸိူင်ႉၼႆ ႁဝ်းၵေႃႈလိူၵ်ႈဢဝ်သိၼ်ၶႃႈႁဝ်းၼေႃႈ။ ဢၼ်ၼႆႉ อธิบายႁႂ်ႈလႆႈၶဝ်ႈၸႂ် ၶဝ်ႈၸႂ်လီလီၼႃႇ ႁႂ်ႈၶဝ်ႈၸႂ်လီလီ။ ၵမ်းၼိုင်ႈၼေႃႈ။ แล้วก็เนาะ เอากลับมานะ ว่ากลับมาอีกครั้งหนึ่ง ก็บริษัท เมื่อႁဝ်းၶဝ်ႈၵႂႃႇထွမ်ႇမႃးၸႃႉၼေႃႈ ႁဝ်းၶဝ်ႈၵႂႃႇထွမ်ႇမႃး ႁဝ်းၶဝ်ႈၵႂႃႇထွမ်ႇၵႂၢမ်းၶိတ်းဢၢႆႇတီးယႃးပိူၼ်ႈၼႃႇ ပိူၼ်ႈဝႃႈၸိူင်ႉႁဝ်းတေႁဵတ်းၸိူင်ႉတေလႆႈပူတ်းၼီႈ ႁဝ်းၸိူင်ႉတေၶၢႆလႆႈ ၸိူင်ႉတေလႆႈမီးငိုၼ်းလႆႈၼႆၵေႃႈ ႁဝ်းၵေႃႈႁဵတ်းၸွမ်းဢၼ်ၶမ်းသွၼ်ၶွင်ၵူႈလူးၼၼ်ႉၼႃႇ ပိူၼ်ႈသွၼ်ႁဝ်းမႃး ႁဝ်းၵေႃႈႁဵတ်းၸွမ်းၼေႃႈ ႁဝ်းႁဵတ်းၸွမ်းၼႃႇ ႁဝ်းၵေႃႈတေလႆႈၼၼ်ႉၼႃႇ။ ပေႃးဢမ်ႇလႆႈသဵင်ႈငိုၼ်းသဵင်ႈတွင်း ဢီႈသင်ႁေမဵဝ်းၼႆၼႃႇ ႁဝ်းဢမ်ႇလႆႈသဵင်ႈငိုၼ်းဢီႈသင်ႁေမဵဝ်းၼႃႇ မိူဝ်ႈႁဝ်းၵေႃႈၵႂႃႇထွမ်ႇယဝ်ႉၼႃႇ ႁဝ်းၵေႃႈတေ ပေႃးႁဝ်းသူၼ်ၸႂ်ယဝ်ႉ ႁဝ်းတေบอกဝႃႈသူၼ်ၸႂ်ၼႃႇ ၵေႃႈႁဝ်းတေလႆႈသမၵ်ႉၼႃႇ ၶဝ်ႈၵႂႃႇၼႂ်းสมาชิกၼႃႇ ၶဝ်ႈမႃးသမၵ်ႉၶႃႈ ၼႂ်းပဵၼ်สมาชิก လႄႈၵေႃႈ ႁဝ်းၵေႃႈလိူၵ်ႈဢဝ်သိၼ်ၶႃႈၼေႃႈ တီႈႁဝ်းၶႂ်ႈၶၢႆ ႁဝ်းၸိူၵ်ႈၼၼ်ႉၼႃႇ တီႈႁဝ်းၸိူၵ်ႈၸိူင်ႉၼႆၼၼ်ႉၼေႃႈ။ မိူၼ်ၸိူင်ႉႁဝ်းၸိူၵ်ႈၶၢႆၵပဝ်ႇၵေႃႈၶၢႆၵပဝ်ႇ ၸိူၵ်ႈၼမ်ႉႁွမ်ၵေႃႈၶၢႆၼမ်ႉႁွမ် ႁဝ်းလိူၵ်ႈဢဝ်သိၼ်ၶႃႈတူဝ်လႂ်တူဝ်ၼိုင်ႈ ႁဝ်းၵေႃႈဢဝ်ၵႂႃႇၽူတ်ႉၶၢႆ ႁဝ်းၵေႃႈၼႄႉၼမ်း တႆးၵေႃႉႁဝ်းၼႆ ဢၼ်ပိူၼ်ႈႁၵ်ႉသူၺ်ႁၵ်ႉငၢမ်းမႃး ပိူၼ်ႈႁၵ်ႉၸိုဝ်ႈၼႃႇ ႁဝ်းလိူၵ်ႈဢဝ်သိၼ်ၶႃႈ ႁဝ်းၵေႃႈၼႄႉၼမ်းပိူၼ်ႈၼၼ်ႉၼႃႇ ႁဝ်းၸႃႉႁဵတ်း เฮาคาไลเนาะ อันนี้เนาะ อธิบายให้ชัดๆเลยว่าเฮาคาไลเงินเกิวันหนึ่งเฮาเลย 5,000 หน้า 10,000 หน้าแล้วก็เฮาก็มาตั้งเป้าหมายเฮาเขียนลายเป้าหมายเฮาก็ เฮาได้โทรหาเพื่อนหรือว่าเฮาได้โพสต์ขายในช่องทางโซเชียลต่างๆแค่นั้นก็ ห้ามบ่เฮ็ดห้ามเฮ็ดเคยเฮ็ดมาเคยเฮ็ดมาก่อนเฮาก็ได้สอนปันนะในโค้ชวีก็ได้สอนปันนะ โค้ชวีก็ได้สอนปันในระบบเพิ่นก็มีวิธีการสอนปันเนาะในบริษัทเพิ่นมีอันสอนปันแล้วก็เพราะว่าในบริษัทมังก็อาจประเด็นมีการไต้มีหยังก่อนเนาะอันนี้โค้ชวีก็สอนปันตั้งนอกหลายแทงเนาะเพราะว่าเจ้านั้นนะมันดีที่เฮามันเฮาเลยใจทุนเนาะอันนี้ข้อดีเนาะอันนี้จะแบ่งปันข้อดีนะคะทุกคนแป๊บนึง ขอแห้ง โอเคท้ายนะสุดก็คือว่าข้อดีนะข้อดีของโปรเจกต์นะบทนี้ทวีความสุขในนะเฮาห้ามเราได้ใจทุนนะสองห้ามเราจะหนึ่งห้ามเราใจทุนสอง ห้ามอะไรสต็อกสินค้า สามห้ามอะไรแพ็คเองห้ามอะไรจัดส่งเองเนาะข้อที่สี่เนาะเฮาสามารถรับรายได้นะกูวันหรือว่ารายอาทิตย์เนาะหนึ่งวันเป็นมีรายวันรายอาทิตย์ รายวันรายอาทิตย์นะเฮาจะได้รับเงินกูวันหรือวันอาทิตย์นะทุกๆอาทิตย์เนาะนั่นแหละนะเพราะมันว่ากันหนึ่งอาทิตย์หนึ่งปอกแล้วนะเนาะแล้วข้อที่5นี่นะข้อที่5นี่นะเฮาสามารถนะเลือกสินค้าที่เฮา เจอเขาชอบเนี่ยฮะเฮาก็เอากับโปรโมทโพสขายไร โดยเฮาบ่ต้อง ลงทุนเฮาดูเลยสต็อกสินค้าเฮาไว้เต็มบ้านเต็มเมืองเฮาลูกค้าสั่งซื้อมานะสั่งซื้อมาเขาสนใจจังได๋ก็เขาก็สนใจจังได๋ก็ส่งเข้าบริษัทนั้นว่าเขา สนใจหยังเขาใครหยังเขาได้กระเป๋าว่ากี่ใบน้ำหอมกี่ขวดนะอย่างกาแฟ อย่างเช่นเดี๋ยวยกตัวอย่าง ยกตัวอย่างเนาะ มองก็เขาซ้ำเจึกนะมองก็ทำเจึกความสวยความงามก็เฮาก็นะความสวยความงามมาถ้าเป็นรีโวในดอลลาร์นะเอาลายกล่องนะนั่นนะเขาเป็นลายกล่องนะเขาก็ได้ บริษัทเพิ่นก็ได้จะ ส่งบัญหาลูกค้าลูกค้าก็ส่งเงินเข้าบริษัทได้โอนเงินเข้าบริษัทได้ส่งที่อยู่ให้บริษัทได้บริษัทก็จะส่งของลูกค้าก็นั่นก้อยเนาะมันอยากไปยังสุมไรเฮียงนี่เมียวไรลงทุนข้อดีเนาะ1ไรลงทุน2ไรเทต็อกสินค้า3ไรจัดส่งเอง4เอียงแทง ที่ลืมไปยะ4ก็ ห้ามเลยจัดส่งเองห้ามเลยแพ็คเองห้ามเลย ให้อย่างให้เมียวเนาะเฮาดูเลยรับเงินก็รับเงินข้อที่4เฮาดูเลยรับเงินเนาะข้อที่5นี่ก็คือการว่าเฮาก็สามารถเลือกสินค้าเฮาไล่นะไล่ติดเนี่ยตามมันเฮาเจอเฮาชอบนั่นนะสวัสดีค่ะสวัสดีจ้าน้องมดสวัสดีจ้า นี่แหละ คลิปนี้นะ ลายนี่จะอธิบายให้ชัดๆเนาะ หื้อปี้น้องตังไตก็เขาตังเสี้ยงตังหมด ปี้นางน้าอาเขาจะได้ฮู้เข้าปองใจ๋ว่าอันโปรเจกต์ทวีความสุขบริษัท TSW ออกมาจ้วยเหลือคนในมันเป๋นจะไหนเนาะ มันเป๋นโปรเจกต์ตี้อันว่าจะช่วยเหลือคนอันตกงานเนาะ อันนี้จะย้ำแบ่งปันแถมกำนึ่งเนาะ ก่อนเฮาจะจบไลฟ์ จ้วยเหลือคนตกงาน คนมีก๋านมีงาน คนมีหนี้มีสิน เปิ้นใค่ปลดหนี้ปลดสินจ้าเนาะ เฮามีรายได้จะไหนนั่นน่ะเนาะ เฮามีรายได้จะไหนนั่นน่ะ เข้ามาในเฮาจะได้จื้อในนั่นน่ะ แล้วบริษัทก็ได้ออกมาจ้วยเหลือนะ เฮาบ่ได้ลงทุน เฮาบ่ได้สต็อกสินค้า คือเหมือนกั๋นเฮาบ่ได้ซื้อสินค้าเฮามาเก็บไว้นั่นน่ะ เฮามีสินค้าเก็บนั่นน่ะ แล้วก็เฮาบ่ได้จัดส่ง เฮาบ่ได้แพ็คเองเนาะ เฮาสามารถฮับกำไรได้เนาะ เฮาสามารถฮับกำไร มีรายวัน มีรายวันก็มี มีรายอาทิตย์ก็มี เหมือนอย่างรายวันก็เฮาขายได้ คือเฮาขายรายวันก็เฮาได้นั่นน่ะ ว่าเฮาเหมือนกับเอารายวัน เฮาจะเอารายอาทิตย์ก็ได้นั่นน่ะ 1 อาทิตย์บริษัทเปิ้นจะออกปันปอกนึ่งนั่นน่ะ ข้อตี้ 5 เนี่ย เฮาเลือกสินค้าเฮาไล่ เฮาเลือกสินค้าเฮาไล่ เฮาเจือกสินค้าอะหยังเฮาก็เลือกนะ เฮาเลือกแล้วเฮาก็โปรโมท โพสต์ขายจ้วยเหลือ โพสต์แนะนำไตก็เฮาเหลือ จ้วยเหลือไตก็เฮาเขา อันตี้เขาใค่ฮักสวยฮักงามจะไหน เฮาก็แบ่งปันเขา แนะนำเขา จะไหนนั่นน่ะ หื้อเขาได้เนาะ เขาเจือกจื้อนะ ก็เฮาก็แนะนำปันเขานั่นน่ะเนาะ เฮาก็แนะนำปันเขา เฮาก็ เขาจะเอากี่กล่อง กี่กล่อง เขาสนใจก็นะ เขาเอากี่กล่อง แล้วก็เอากี่ชิ้น เอากี่อัน กระเป๋ากี่ใบ น้ำหอมกี่ใบนะ เขาก็จดมา เฮาหมายมา หมายมาแล้วเนาะ เขาก็โอนเงินเข้าบริษัท บริษัทก็จัดส่งของให้เขา เขาก็ส่งที่อยู่นะ โอนเงินนะ เข้าบริษัทก็ได้ก้อยเนาะ มันง่ายๆ ก้อย มันต้องหยาบ มันหยาบหังนะ เฮามีหน้าที่อันเดียวก็หาลูกค้าก้อยนะ เฮาหาลูกค้าแล้วก็เฮาขาลูกค้านะคะ แนะนำลูกค้าเฮาเอง เฮาก็จะได้เงินจอมนั่นน่ะเนาะ เฮาได้เงินจอมเป๋นรายก๋านสินค้าเฮาขายนำ เฮาก็ได้นำ ขายเอก็เฮาได้เอนั่นน่ะ มันอยู่ตี้เฮานั่นน่ะเนาะ มันก็ง่ายๆ ก็เปิ้นว่าโปรเจกต์นี่มันจ้วยเหลือกู้ก้อนะ ไม่ว่าคนไตใหญ่หรือคนไทย คนอะหยัง คนม้ง คนลาว คนอะหยัง มันเฮ็ดได้หมดอะเนาะ มันมีหมดอะ เพราะว่าในระบบในมันจะมีสอน มีเนาะ มีภาษาเนาะ กำมาน มีกำมาน กำเข กำไทย แล้วก็มีกำลาว แล้วก็อังกฤษ จะมีอยู่ประมาณ 3 ถึง 4 5 ภาษาเนี่ยในระบบนะ มันเป๋นคนอะหยังก็เฮาสามารถเอาลิกเอาลายอันนั้นก็แป้แบ่งเขา ก็แบ่งเขาตวยไล่เนาะ มันหยาบหังเนาะ นี่เป๋นสำหรับปี้น้องคนไตอันเปิ้นอ่านเนาะ อติรัตน์ปันวันนี้คือเข้าใจ๋ปองใจ๋กั๋นนั่นน่ะ บางคนว่าบ่เข้าใจ๋ โปรเจกต์อันนี้มันเป๋นโปรเจกต์อะไร ปลดหนี้อะไร อะไร อะไร ไม่ใช่โปรเจกต์ปลดหนี้เหมือนจั่งว่าเปิ้นก็ใจ๊หนี้ปันเฮาเนี่ย ใจ๋ มันก็ว่าใจ๊ อันนี้เขาแบ่งปันเฮาเฮ็ดอาชีพก๋านงาน เฮาบ่ได้ใจ๊ทุน เฮาบ่ได้เป๋นลูกน้องเปิ้นนั่นก็ เฮาสามารถรับ เงินเฮาไหลกูวัน เงินเข้ากระเป๋ากูวันเฮาขายไรก็เป็นเงินเฮานะขายไรก็เป็นเฮากำไรนั่นก็นะ มันเป็นจังนั้นน่ะแบ่งปันอาชีพเฮาบ่ได้ลงทุนนั่นน่ะ ก็สมมุติว่าเป็นมาเฮาก็ลงทุนนะเนาะสมมุติว่าเฮาว่าเฮาขายของออนไลน์นี่แหละเฮาก็ลงทุนนะเฮาก็เฮ็ดเองบริษัทอื่นจ้ะเนาะเฮาว่านะเปรียบเทียบมันเฮาก็ต้องเสียเงินเฮาต้องจ่ายเงินเฮาต้องเขเงิน เฮาต้องจ่ายเงินแต่ว่าบริษัท TSW ในสูต้องจ่ายเงินแต่คนแต่สู่ใจแฮง ใจแฮงคนเฮ็ดกูวันใจแฮงเฮ็ด ใจแฮงใจใจเฮ็ด ใจแฮงใจใจเฮ็ดที่ไหนเนี่ยมันโดใจเงิน ที่เปิ้นในทำแต่ใจเงิน ตัวใจเงิน ถึงจะได้เฮ็ดนะเพราะว่าที่มันแตกต่างกันนะที่ในเปิ้นยินดีจอยเด้อตั้งสู่แต่ เป็นก้นจื้อนะมันสำคัญขอย้อนในสู่เป็นก้นดีเข้าใจเหตุการณ์ แต่เป็นคนดีเข้าใจเหตุการณ์มีจิตใจดี เฮ็ดกินการกินงานนั่นน่ะเปิ้นจึกจังไหนเนาะที่ไหนในเปิ้นเลิกคนมาคนมีคนจนเปิ้นเลิกแต่ได้เปิ้นเลิกคนดี อันทำมาหากินอันตั้งใจทำมาหากินนั่นน่ะที่ไหนแน่เนาะเฮ้อพี่น้องเขาเข้าใจว่าไผอันที่ใคร ขายออนไลน์ว่าใครเฮ็ดธุรกิจออนไลน์อยู่มีทุน มีทุนมีเงินให้ก็ในนะไป CSW ในเฮ็ดไลนะคนมีทุนนะมีทุนมีเงินก็เฮ็ดไลนะมันอยู่ที่ใจเฮาเมื่อเฮามีใจ เฮาลงใจเฮามีใจเฮาใช้ใจเฮาเฮาลงแฮงเฮาเฮ็ดเฮาเฮ็ดไลนะจื้อก็เป็นของเฮาเฮ็ดนำได้นำเฮ็ดเอเป็นเอก็ได้เอมันเป็นของเฮาเฮาจะเป็นลูกน้องเปิ้นเฮาจะเป็นลูกน้องเปิ้นนั่นน่ะเนาะเป็นอิสระของเฮานั่นน่ะ เป็นอิสระของเฮานั่นน่ะเนาะ อ๋อเพราะฉะนั้นเนาะเข้าใจกันตามในเองสุดท้ายมันก่อนเนาะสุดท้ายหนึ่งอันว่า เฮา มันมีหลายก้อเนาะอันว่าเฮาเคยเฮ็ดออนไลน์เฮาเคยขายออนไลน์เฮาตีจื้อเป็น เฮาตีจื้อขายไลอันนี้เนาะ บริษัทเปิ้นก็เฮ็ด คอร์สออนไลน์มาสอนปันเฮาเนาะ เป็นคอร์สแนวอันนี้ขอแบ่งปันแทงข้อที่2เนาะ บริษัทเปิ้นเนื่องจากที่เปิ้นปันโอกาสเปิ้นปันโอกาสเฮาเย้านะอันนึงเนาะเปิ้นปันโอกาสเฮาเย้าเด้อ เปิ้นปันโอกาสเฮาเย้าอะตอนนี้มาที่2เนาะข้อที่2คือนะ เปิ้นมีคอร์สนะสอนออนไลน์ปันเฮานะ62หลักสูตรในเปิ้นมีกูวันเวลา 12 โมงเนาะเวลา 12 โมง 10 นาทีจังนั้นเปิ้นได้มีสอน ในเพจของบริษัทในนะเปิ้นมีสอนปันเฮากูวันเปิ้นได้มาสอนเฮาว่าเฮ็ดจื้อเริ่มต้นจื้อขายของออนไลน์จื้อต้องพูดจังหือให้หือได้ขายไลนะเปิ้นก็มีคอร์สมาสอนปันจ้อมนะเฮาดูไลเสียเงินตีสักบาทนะเนี่ยเฮาได้เสียเงินแต่นี่แน่ๆเฮาได้เสียเงิน แค่เฮาใจแล้วก็เฮาลงแฮงเฮามาเนาะ มาเฮียนฮู้ เฮียนฮู้แล้วเฮาก็เฮ็ดจอม เฮียนฮู้ก็เฮ็ดจอม เฮ็ดกันไหนก็อะ เพราะนั้นเฮาเฮ็ดจังไหนเนี่ยเฮาก็ได้ไล่กำเดียวนะ พอเฮาใครเฮ็ดแล้วเฮาเห็นฮู้มันก็ไล่นะเนาะ เฮาต้องเห็นฮู้นั่นน่ะ เฮาต้องมาเห็นฮู้ด้วยนั่นน่ะเนาะ อันนี้แหละสองเมียวนะ อันที่ว่ามันเป็นมันดีเฮเปิ้นแล้วก็มันแก้ให้ที่อื่นที่เปิ้นในมันเป็นจังไหนเนี่ยนะเฮาบ่ใจเงิน แล้วก็มีคอร์สมีอหยังสอนเฮาเสียงหมดเนาะมีอยู่ที่ใจเฮาก็มีใจ มีใจมีแฮงนะเฮ็ดเฮาไล่นำไล่นำเฮ็ดนำไล่นำเฮ็ดเอได้เอมันอยู่ที่เฮาเลยเป็นลูกน้องลูกจ้างเปิ้นเนาะเฮาเลยเป็นลูกน้องลูกจ้างเปิ้น ให้พี่น้องเขาเข้าใจจังไหนแล้วก็ถ้า เผอใครเนาะสนใจหรือว่าใครเข้าร่วม ใครมาเฮ็ดจอมไหนก็เข้ามาจอมไล่ อ่านดิกไทยเลยว่า อ่านดิกไทยไรอ่ะเป็นดิกมาหน้าดิกเอียงก็เยาว่าเขาไล่เสียงหมดอ่ะนะเขาไล่เสียงหมดอ่ะ เป็นเขาไล่เสียงหมดอ่ะนะเขาได้อ่านดิกไทยออกแล้วพูดไทยไรอ่ะไรนี่ก็เขาไล่หมดอ่ะมันเป็นทาง เขาจะมีคนสอนอยู่เนาะมีคนสอนมันอยู่ จัง coachV ก็มีสอนไล่นะว่าเฮาฮู้กามไทยเฮาหมอเฮ็ดเฮาก็เฮาสอนไล่เฮาสอนแบ่งปันไล่เนาะเฮาสิเฮ็ดจื้อเริ่มต้นจื้อเฮาจะขายจื้อเนี่ยก็เฮามี บริษัทก็มีสินค้าปันมีระบบแผนฮู้ปัน แต่ให้มันอยู่ที่ตัวเฮาก็เฮาได้เฮ็ดเฮ็ดเอาเอากันนั่นแกเนาะแต่เฮาก็งานออนไลน์เนี่ยเฮาก็ลงบอกไว้ว่าเฮารู้เฮ็ดดีเฮิรนเฮาก็เฮาเลยออกจากบ้านเฮาเลยโลกเสี่ยงโรคเสี่ยงอันตรายเนี่ยนะเนาะ เพราะว่าเนาะได้ ยิน ใครเฮ็ดเนี่ยก็ตักมาค่ะได้นะยินดีแบ่งปันยินดีใจเด้อตั้งพี่น้องนะก็ตั้งอยู่ในเมืองมานก็เฮ็ดไรเมืองไทยก็เฮ็ดไรเมืองกะไรก็เฮ็ดไรหมดอะเข้าใจโทรศัพท์อินเทอร์เน็ตหาเหตุการณ์นี้นะเป็น ขายของออนไลน์ที่มันมีระบบเนาะมันสามารถเฮ็ดไรกูตินะว่าง่ายๆก้อยเพราะว่าสนใจก็ตักมาตรงใต้คลิปนี้หรือ inbox มาที่ส่วนตัวก็ได้เนาะตามที่เฮาสะดวกสบายเนาะวันนี้ยินดีที่แบ่งปันยินดีที่แนะนำให้พี่น้องกูก็เขาค่ะเนาะวันนี้ก็แบ่งปันเพียงเท่านี้ ไปไหนละ ไหน ก็วันนี้ก็แบ่งปันเพียงเท่านี้นะทุกคนนะฝากติดตามนะคะกันด้วยนะเวลาตอนนี้จัดเวลาใหม่นะเราจะเริ่มต้นกันใหม่คือทุกๆเวลา6 โมงนะเวลามาเลถ้าเป็นเมืองไทยก็5 โมงเย็นเนาะเมืองไทย5 โมงเย็นก็จะมาเจอกันที่นี่นะวันนี้ก็จะเป็นช่วงนี้ก็จะเป็นแบ่งปันโปรเจกต์นะสวัสดีจ้านะ คุณเอเนาะเอคนเอเนาะอยู่ประเทศนะคะพม่าเหมือนกันเนาะเนี่ยเขาก็ กำลังเริ่มต้นใหม่เนาะเขาก็ดีมากเขาก็ออกมาไลฟ์สดทุกวันนั้นกันเนาะ เขาก็เก่งมากๆนะน้องนะคะน้องเป็นน้องหรือเป็นพี่ไม่รู้ ก็เขาเป็นคนไทยใหญ่เหมือนกันเนาะเขาก็ทำได้เนาะ เขาก็เริ่มต้นมาเรียนรู้ก่อนเห็นเขาบ่อยเนาะเขาก็เป็นตัวอย่างที่ดีอีกคนหนึ่งที่คนเป็นคนไทยใหญ่เนาะเขามาเห็นฮู้แล้วเขาก็เริ่มต้นใหม่เขาก็เริ่มต้นยาวตอนนี้เขาก็เลี้ยวเนาะเขามาไล่ชดไล่กวนกวนนะมีคนติดตามเขานำอย่างเก่าเนาะมาเร็วในยินดีจ้ามาเนาะยินดียินจ้า ขอให้ประสบความสำเร็จนะคุณเอนะ โอเคขอให้รวยๆโชคดี มา เพราะนั้นสุดท้ายแล้วนะต้องกราบขอบพระคุณนะคะแม่คุณจิตาพรสวรรค์ปันเองนาที่ทำคอร์สดีๆมาช่วยเหลือ แบ่งปันให้เราทุกคนทั้งพี่น้องคนไทยใหญ่ไทยทั่วโลกเลยและมีอาชีพหน้าที่การงานมีโอกาสดีๆเนาะเลยมีชีวิตที่ดีในวันนี้เนาะขอบคุณทุกคนเลยนะขอบคุณเพื่อนกัลยาณมิตรมากมายทั่วโลกขอบคุณคุณมาร์คซักเคอร์เบิร์กที่สร้างเพจเฟซบุ๊กและแบ่งปันสิ่งดีๆให้กันและกันเนาะขอบคุณตัวเองและแบ่งปันสิ่งดีๆในวันนี้นะขอบคุณสำหรับไลฟ์นี้จะช่วยเหลือผู้คน100 ล้านคนได้มีอาชีพหน้าที่การงานได้ มีเงินมีทองมีชีวิตที่ดีขึ้นนะทุกคนวันนี้ก็แบ่งปันเพียงเท่านี้ขอให้ทุกคนโชคดีนะทุกๆคนนะสวัสดีค่ะ บ๊ายบายดูแลตัวเองด้วยนะคะทุกคนรักตัวเองมากๆนะคะ